หลวงปู่เนี่ย พูดให้ฟังตรงๆนะลูกเนี่ย คิดว่าลูกหลานเหมือนเด็ก แม้อายุเป็นร้อยปีก็ตาม หลวงปู่ยังถือว่าพวกลูกพวกหลานเป็นเด็ก พูดง่ายๆว่าการพบรูปพบแล้วรูปภพ หลวงปู่ถือว่าเป็นเด็กทั้งหมดเลย ยังเป็นเด็ก ยกเว้นจิตอรหันต์ แต่หลวงปู่จะกล้าพูดเลย วันนั้นดิหมู่มาว่าเรานั่นแหละกล้าเทียบได้ยังไงว่าพระนาคายังเป็นน้องหลวงปู่ว่า ทำไมหลวงปู่จะไม่กล้าพูด เพราะหลวงปู่บวชมาได้ไม่ได้ปรารถนาพระนาคา หลวงปู่ยังถือว่าพระนาคาเป็นเด็กอยู่นั่น ยังเป็นน้องหลวงปู่อยู่นี่ พอหลวงปู่บวชมาเพื่อหลวงปู่ต้องการเป็นพระอรหันต์ ลูกพอเข้าใจไหม อย่างนั้นหลวงปู่จะพูดเสมอว่าการพบรูปภพและอรูปภพเนี่ย เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนหลวงปู่อยู่นั่น อยู่ในฌานอยู่ในฌานก็อยู่ไปสิ ไม่มีประโยชน์อยู่ในอรูปฌานก็อยู่ไปสิไม่มีประโยชน์นะ พระนาคาก็ยังไม่มีประโยชน์กับหลวงปู่ไง ลูกพอเข้าใจไหม หลวงปู่พูดเสมอว่าพระนาคาเป็นน้องหลวงปู่อยู่นั่น เห็นไหมล่ะ ลูกสาวบิณฑิกเศรษฐีเวลาจะตาย เรียกบิณฑิกเศรษฐีว่าน้องชายน้องชาย พอเข้าใจไหม ยกขึ้นเลยมันมีในหลักคำสอนหมดนี่ บิณฑิกเศรษฐีเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ไปกราบทูลพระเจ้าว่าลูกสาวเสียสติ พระเจ้า ตรัสทันทีเลยว่าอย่าเลยอย่าเลยบิณฑิกเศรษฐี ลูกสาวของเธอเป็นพระสกิทาคาเธอเป็นเพศเธอเป็นแค่พระโสดา ลูกสาวเธอจึงมีศักดิ์เป็นพี่จึงเรียกเธอว่าน้องชายจึงไม่ผิด แม้หลวงปู่จะเรียกพระอนาคาในสุตวาสห้าชั้นว่าน้องชายผิดด้วยเหรอ พ่อก็จะถามลูก พ่อก็จะถามหมู่คณะหลวงปู่ก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ จำเป็นต้องไปเรียนใหม่หรือไม่ ถามด้วยความสัตย์ความจริงนี่ นี่คือ จิตคือใจหลวงปู่ที่มีความเคารพในองค์หลวงตาที่เป็นพระในสมัยปัจจุบัน หลวงปู่แน่ใจตายใจเลยเพราะศีลวิสุทธิ หลวงปู่มั่นก็เหมือนกันศีลวิสุทธิ หลวงปู่เทศรังสีก็เหมือนกันศีลวิสุทธิหลวงปู่เหรียญวรพาโลก็เหมือนกันศีลวิสุทธิหลวงปู่ขาวอนันลโยหลวงปู่ชอบฐานะสโมหลวงปู่คำดีปปาโส มีแต่ระดับ เห็นไหมล่ะ ยืนเดินนั่งไม่นอนก็มี ไม่พูดเลยสามเดือนไตรมาสก็มี เอาขนาดนั้นเอาจริงเอาจัง ยกธุดงควัตรเข้าไปเหยียบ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 และก็หนักกว่าธุดงควัตรสิบสามอีก ท่านยอม เพราะท่านเชื่อพระพุทธเจ้า เพราะธุดงควัตรสิบสามเนี่ยเป็นข้อวัดปฏิบัติเพื่อประหัตประหารกิเลสได้อย่างเร็วที่สุด อย่างกลางมัชฌิมาปฏิปทาความพอดี อยู่ในศีลวิสุทธิ นี่อย่างกลาง ไอ้พวกเราไม่คิดอย่างนั้นที่ ไม่ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้เรื่องเกิดแล้วตั้งสองพันห้าร้อยกว่าปีไม่รู้ว่าเกิดยังไง พุทธเจ้าตรัสยังไงเป็นของที่เท แล้วก็เอาแค่นี้แหละพอจะทำได้พวกเธอคิดผิด ถ้าความศรัทธาไม่เกิด บวชมาก็บวชมาเปล่าเปล่าโกนหัวเปล่าเปล่านุ่งห่มผ้ากาสาวพัดเปล่าเปล่าไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆถ้าพวกเธอยังข่มจิตข่มใจไม่ได้ ข่มความทะเยอทะยานอยากไม่ได้ ไม่มีความสัตย์ความจริง ไม่สามารถละตัณหาได้ถอนตัณหาได้ ไม่สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัด พระเจ้าไง ถ้าเราไม่เชื่อพระเจ้าแล้วบวชมันทำไม หลวงพ่อก็จะถาม นี่ฝ่ายที่เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติได้ความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทำไมว่าหลวงปู่จึงเคารพองค์หลวงตา ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดขอให้กลุ่มนางฟ้าเข้าใจด้วย หลวงตาเข้าไปสอนหลวงปู่ตั้งแต่หลวงปู่หนีออกจากบ้านมา ที่เป็นปะขาว จะบวชเลยน้อยมาจะพาไปบวช แล้วก็ฟังอยู่ก็เป็นแค่ความฝันแต่ทำไมมันจึงเปรียบเสมือนความจริง นี่เรื่องของเรื่องมัน